ไว้ดีเอาว่ะ
บอมบอมเดี๋ยวเลย
มันอยู่ที่ร่วมตัวนี่
อยู่ในร่วมตัวนะ โอ้ยโดนตัวเอง
แล้วโอ้ยยิงไม่ทัน
เดี๋ยวได้ยินเรื่องโดนแม่ยี่ห้ากู
เดี๋ยวปาจมูกไงเอาปืน
อุ้ย
โย่โลหลังบอมมา
อ๋อยิงจมูกอะไรนน
ยิงไฟไปดิยิงไฟไปหลังบอม
ไม่ทันเลยไม่ทันเรายิงไฟไปเลยเอาปาไปดูห้องน้ำมีตัวนึง
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเลยไปเลย
โอเค
ห้องน้ำตัวหนึ่ง
ห้องน้ำตายห้องน้ำตาย
ไม่ถึงอะไปไม่ได้
เอามาลงมาลงมา
ตาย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 
ทางเราบันได
มันจะเข้าไปห้องไหนลูก
บันไดข้างประตูหน้าเลย
อะไรงี้
อยู่ตรงประตูนน
ห้องน้ำตัวหนึ่งห้องน้ำตัวหนึ่ง
นนล็อกห้องน้ำนี่ ห้องน้ำตาย
ข้างนนเลย
แม่
เดี๋ยวห้องน้ำลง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 ยิงห้องน้ำดิ
ไม่ได้ว่ะมันต้องเข้าไปกันแต่ห้องนู้นเลย
ช่วยห้องน้ำลงตายเลยเบล
ใช่ไหม
เบลข้าต่างห้องน้ำนะเดี๋ยวเราข้าต่างโลดดันข้าพรอมาเลย
ไม่เอานี้อยู่ส่วนนอก
เบลเดินเช็คถ่ายบันไดก่อน
นั่นนะ
เดี๋ยวข้าไปเลย
นี่เรื่องนี้เอาบอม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 
ออกมาแล้วออกมาแล้ว กำลังเดินไปอาทิตย์
ล็อกประตูอยู่
เราไม่เจ็บเราไม่เจ็บ ไอ้ยมันมีอะไรนั่นเหรอ
ด้วยรีวิวดับรีวิวดับเลือดทางจีนตัวเดียว GGW
Down to 15 seconds. Op 4 last operator standing.
โอ้โหแม่งตัวปลอม
You're exposed. You must.
It's just dropped.
ได้กัน
โอ้
ขี้
สแกนหมดแล้วนะ
<laughs>
Op 4 has located a bomb. You know what to do.
พยาตาย ยาตายตัวหนึ่ง
I'm reloading.
ฝั่งกู้เหมือนมีคนมา ใช่จริงๆด้วย
มีหนึ่ง เราจะไปมาวลิกอยู่ข้างล่าง
อือฮึ
มาวลิกอยู่ข้างล่างมึงอ่ะอยู่นะอยู่ตรงแถวบันไดอ่ะถ้าไม่ผิดนะ
ไอ้ขึ้นตามบันไดแดงได้ไหมเดี๋ยวกูไปบันไดอีกฝั่งโดนฟอสกูโดนฟอสกู บันได ตาย
Op 4 last op.
ข้างล่าง
ตายสอง ช่วยหน่อยช่วยหน่อยหน้าต่างนี้จะเข้า
สองอุ้ยตัวเก็บสองเก็บหนักเลยตัว
Op 4 has located a bomb.
อยู่ไหนอยู่ไหน
One friendly operator remaining.
Lobby.
Op 4 last stop standing.
หลังเปล่าวะเดี๋ยวกูอยู่ข้างหลังเลย
ตาย
Op 4 eliminated.
สวยจบไป
Mission successful.
โดนเข็มไปนิดนึงจึ๊ก
จบไป ก็ใช่ ประตูหน้าประตูหน้าก้าวประตูหน้าก้าว
นั่นไง
ทางนี้มาเข้าตัว
เอตายยังเอ
ไม่ตู้เดี๋ยว
Op 4 last stop standing. Friendly's victorious.
ในตู้เนี่ยมาในตู้
ได้ต้นทุกทางเลย
ต่อเรตติ้ง
บันไดกองพังได้จี
ทางโน้นทางโน้น
เอาเลยจี
ทางยาวตัว ทางยาวทางยาววิ่งกลับมานี่เลยวิ่งกลับมานี่เลย
นี่ห้องนี้กินล็อกนี้เลย
ล่างเราใช่ไหมโอเคเราล็อกเราล็อก
ทางหน้า
เราล็อก
สองตัวสองตัว
โอเคเราล็อกนี่อยู่
อยู่หลังกินเลยกินเด้อนอนอยู่หลังโล
ไอ้มันส่งไปอามึง
ไอ้ควาย
แหล่ตีแหล่ตี
เลยอยู่
ถ้าก้าว
สองตัวอยู่ประตูเนี่ยสองตัว
เออก้าวบอกก้าวบอกก้าวบอก
Friendly last operator standing.
อะไร
เดี๋ยวเรากิน
One op 4 remaining. Op 4 eliminated.
ไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยเหี้ย กูถอยหลังไม่ได้เลย
ไปตุบห้องน้ำนะ เดี๋ยวแหลงก่อนติดเดี๋ยว
เจ็บไปยิงแต่ลูกกู
โอ้ยโอ้ยลูกเกียงตรงลูก
เฮ้ยคือนี่
แคทเฟล
อะไรอ่ะแล้วใครรับผิดชอบแรง
เอาเรื่องนับเบอร์นี่
จอยเอาไปไหม
จอยใหม่
เอาโดนเบสเลย
โดนแบน เบอร์นี่
นี่โดนเบสเลย
60 นาทีกันเด้อ
60 นาทีเอออะไรอ่ะ
อะไรนี่
อ๋อตึงแรงกูอ่ะ
เออแล้วใครรับผิดชอบอ่ะ
เออ
Abandon คือออกเกมนะเว้ย
I remember getting too drunk with my best friends. I remember getting fucked up with my girlfriends. I remember drinking all nights on the weekends. I remember wishing this night wouldn't ever end. I remember teaching her to mini putt from behind, that's what's up. First date, getting drunk.